สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฮัลโหลอพอลโล ทำไมวะ
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตรงนี้ดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
มันนี้เมื่อกี้ไปฉี่มาพี่ แต่มีเหมือนมีตี้มานะพี่ข้างบนเรา
โอเคโอเค
เออแล้วเขาเมินเมิน
โอเค เมิน
เมิน
โอเค โอเค
เมินเลย
สวยนะ สวย
อุตส่าห์แบบโอ้โห
มีคนลง ฝั่งฟากฝั่งเขา
Watch out!
คุณร้อยดาวพี่กิ๊กด้วยนะครับมาอีกแล้วไปไหนมานะพี่
พี่ stream อยู่ป่ะครับ
เฮ้ย
อ๋อ ตีมอยู่ครับเอมิเรสปืนลั่นเลยครับ
สวย
อืม
เฮ้ย เพจนี้เขาดัง เฮ้ย เอมิเรสปืน
ผมเพิ่ง
เพจนี้
ลั่น
ผม
เขาดังอยู่นะ
ผมเพิ่งเลื่อนผ่านพี่เมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
แล้วผมไปกดเจอพี่
เอมิเรส ใช่ใช่ หมายถึงว่าเพจไหน ที่เพื่อนพูดเนี่ย
เพจ เพจทานอสครับ
อ้าว อะไรเอมิเรสปืนลั่นกลัว
อ้าวแล้วแล้วแล้วเอมิเรสปืนลั่นเอมิเรสปืนลั่นดิเพื่อน
เอมิเรสปืนลั่นไม่มีเหรอ
ไม่รู้จักได้ไงเพจนี้ออกจะดัง
มีมีผ่านบ้างไหมมีมีผ่านตาบ้างไหมนิดนึง นิดนึงเห็นไหม
มีมีผ่านครับมีผ่านมีผ่าน
มีผ่านอยู่ อ๋อ
เฮ้ยยังดีที่ยังมีผ่านอยู่นะพี่
เคยเคยเห็นอยู่บ้างใช่ไหม
เขาเคยเห็นนะเนี่ยในข่าวชัวร์ใช่
ครับ
ใช่ออกข่าวหน้าหนึ่ง
ไหมเคยเห็น
I need a side scope.
ทุย พอแล้วไอ้น็อต โอ้ย คือเชิงเขาเนี่ยมันได้อยู่อะ
เหมือนนักแข่งเลยอะผมดูตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยเอมิเรสนี่เขาเป็นนักแข่งหรือเปล่าวะ
โอ้ย
ก็เคยเห็นเมื่อวานอะกูเล่นกับเขาพี่เขาด้วยแล้วเขาแบบ
อุ้ย ตัวสุดท้ายวิ่งตายเลย
แบกผมอะ
เก็บสี่มันมีอยู่ช็อตหนึ่ง
เอมิเรสปืนลั่นอะที่เก็บสี่อะ
มันมีอยู่ เออ ใช่ใช่ มันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เก็บสี่ผมก็ดูอยู่ เพื่อนอย่าลืมไปติดตาม
อันนั้นเขาปลูกหรือเปล่า เอมิเรสเขาปลูกหรือเปล่า
อุ้ยไม่ฟุกไม่ฟุก ไม่ฟุก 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 ใครว่าฟุกก็ว่าฟุกแต่ว่าผมดูผมว่าไม่ฟุก
อันนี้อันนี้เขา
เพราะว่าผมมัน
คือ อันนั้นคือฝีมือเขาเลย
ผมดูเป็น ใช่ ของจริงเลย
แม่งคือเก่งเวอร์ผมงงอะ งงเลยอะ เพื่อนไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
พี่กำลังตึงอยู่ข้างหน้าพี่มียิงกัน
ผมโชว์ขนาดนี้เพื่อนไม่ไม่
เก่งจริง ดูดิ
Marked a location.
โอ้โห
ปาดสองครับ วิ่งลายเดียวกัน
ก็อาจจะชมก็ได้แบบแบบ จากที่ว่าพี่แล้วทีนี้เขาไม่ว่าพี่แล้วเพราะรู้ว่าเป็นพี่เป็นคนนั้นนะ
จากที่เขาว่าพี่พอเขาชมคลิปพี่นั้นน่ะเขาด่าพี่เลย
มาแย้วแหวว
อุ๊ย
บนหัวพี่บนหัว
สบายดีสวัสดีครับสวัสดีคุณคอนสวรรค์ด้วยนะครับ สบายดี
ดึงเพื่อนได้ไหมน็อตเดี๋ยวพี่ยิงเอง เองไม่น่าจะขมสู้พี่
ดึงได้ดึงได้เออ
ทำได้ผมผมดึงเอง
เพื่อนมาดึง
ขวา
Marked a location.
หลังเราก็มีนะพี่ ผมเห็นวิ่งตัวหนึ่ง
เราไม่ต้องสนหน้าเลยเพราะว่านุ่นปืนลั่นเขาไหวอยู่แล้วไง หาหลังไม่เจอไปหน้าเลยกันจะไปลิฟต์ได้ครับ ก็คิดเจออยากรู้เฮ้ยเกมยิงไปเท่าไหร่เหรอวะหน้ายิงไม่หยุดเลยอ่ะ
หืม
ดูดิ
กี่ตัววะเนี่ยแม่
พักบ้างเถอะพี่
โถมกูเข้ามามึงบ้าปะ
ยิงไม่หยุดเลย
ก็บอกแล้วว่าเขาแบกธานอสมาแล้วปืนปืนลั่นของจริง
กี่คิวแล้ววะน่ะ พี่ล่างเขายิงไม่หยุดเลยอ่ะ
แปดเก้าคิวครับเบาๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้โห
ไม่ต้องตกใจ
แปดสิบเก้าคิวเลยเหรอ
แปดเก้าคิวแหมแปดสิบเก้าคิวอะไรเนี่ย
อ๋อ
ธานอสก็พูดเกินไปนะปืนลั่นเขายิงแบบนี้อยู่แล้วปกติ
โอ้ย
ข้างหลังมายัดพี่ตัวหนึ่งหัวเคลื่อนหัวเครื่องตัวนี้ชื่อมัน จำได้
เยอะ
น็อกนะตัวไกลประมาณสี่ห้าร้อยเมตร
เฮ้ย โอ้โห
คือไกลมากไกลมาก
แทบไม่เห็นตัว แทบไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
แต่พี่ยิงได้แต่พี่ยิงได้แปลก
โคตรคม
ไกลมากแต่พี่ยิงได้พี่เชื่อวะเชื่อตัวเองเลยวะ เดี๋ยว ทำไมเดี๋ยวนี้มันเดือดจังวะ ดุวะ คิวฟีดขึ้นรัวๆ
โคตรโหดอ่ะ สิบคิวแล้วนี่
สิบแล้วสิบแล้วตอนนี้ เอาไปตัวสิบเอ็ดไป
โอ้ยยิงไม่หยุดจริงว่ะ มันโคตรมาว่ะ
<laughs> นี่แหละอันนี้คืออันนี้คือฝีมือจริงๆพี่แต่เวลาพี่เล่นเองพี่ชอบติดตลกไงขำทำให้ขำเลยไม่ค่อยเอาฝีมือจริงๆมาใช้นี่แหละวันนี้แหละเอามาใช้ได้โอกาส
ดูไม่ธรรมดาไม่โชว์โอ้ยเอาอีกแล้วดูดิ
เป็นไงเป็นไง เป็นไง คือแบบระยะนี้ระยะนี้คือ คือเกินไปจริงๆมึงเกินไปไอ้ปืนลั่นมึงโหดเกิน
เชื่อเลยพี่
เฮ้ย แต่ว่าฝีมือแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะ
เกินคนไปนะบางที
ไม่ได้มีมาบ่อยๆนั่นแหละตึกนั้นเลยพี่ยิงมันน็อกกับข้างบนน่ะเข้าหัวสามเม็ดรัวเลยเข้าหัวลวด
ทำไมอ่ะ
แต่ว่ามันยิงเลือดพี่ประมาณแบบ มันยิงพี่ก่อนสองสามนัดอะแต่พี่หันกลับไปสวนมันน็อกเข้าหัว พี่ยิงหัวมัน น็อตเองอาจจะไม่ไหวนะถ้าไม่มีพี่อ่ะ สวยนะสวยนะ เอาจริงๆคือผมเป็นคนโหดจริงแค่นั้นแหละ ไม่ได้ขี้คุยด้วย เพราะเวลาผมเล่นสังเกตดิผมจะเงียบผมจะไม่ค่อยพูดหรอกถ้าเห็นผมเงียบผมไม่พูดนะ
ใช่เขาไม่ค่อยขี้คุยเขา
ผมจะยิงเยอะผมจะตึงจัดเลยเพราะว่ามันสมาธิมาก
จริง
เนี่ยเหมือนเกมเนี่ยที่ผมยิงไปเนี่ย เก้าตัวแล้วเนี่ยเอ้ยสิบสิบสิบสองตัว
เอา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 
คิวฟีดมันบั๊ก
ชีวิตมันบักบักอีกแล้วเหรอ
อยู่นู่นพี่อยู่นู่นอยู่นู่น
เฮ้ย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 โอ้โห
อยู่นู่นพี่
เอ็งเปรียบเสมือนมัจจุราชเลยนะเว้ยพอเอ็ง
โอ้สี่ร้อยเมตร
mark จุดมันปุ๊บพี่จะไปฆ่ามันทันที
เอามันตายแล้ว
ไม่ทันแล้ววะ
มีอีกพี่มีอีกเต็มที่เลย
ทำไมตานี้บอทมันเยอะ
โอ้โหบอท น็อตยิงใครไม่ได้ก็หาว่าพี่ยิงบอท
<laughs> โอ้ยิงไม่ทันเลยว่ะ เฮ้ย
น็อตน็อตดูดูพี่ อุ้ยเองพี่นึกว่าเองยิงตัวที่พี่ยิง เข้าหัวไปสองเม็ดนะเมื่อกี้
นี่
หลังมาพี่หลังมา
ดู reflex พี่ดู reflex พี่
ดู สบาย
ดู
อย่าลืมชุบเพื่อนด้วยครับพี่ปืนลั่น อยู่ไหนวะ
พี่ชุบเบอร์สามไม่ได้ว่ะ
โดนลาก
อยู่บนนู้นพี่อยู่บนตรงนู้นเลย
แล้วเพื่อนมันอ่ะแล้วไอตัวหลังมันมีเพื่อนเปล่า
ตรงนี้มาตัวเดียวครับ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวพี่จะไปดึงนะน็อตกดไว้ให้หน่อย มันอยากจะวัด reflex กับพี่ก็พี่ก็จัดให้นะถ้าเกิดมันจะเอาอ่ะ
โอ้ ดีครับพี่นัทสวัสดีครับสวัสดีธนพงศ์ด้วยนะ กี่โมได้ไข่มาพี่นั่นเขาไม่ได้โมนะเขาพูดความจริงเฉย จะแบบดูเหมือนโมเพราะว่ามันเก่งเกินไปอะบางทีอะ
เป็นไงน็อตเป็นไง
เฮ้ยดู
เป็นไง
ดูใครจะว่าเขาโมนะครับดูนะ
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไงบอกให้คนดูฟังเองดิ
เนี่ยโคตรคม
ฝากบอกให้คนดูฟังเองดิพูดใหม่ดิ
ดูเอาดูไปไงไอ้ว่าปืนลั่นโมนะ
อ่ะดูดู ก็ดู
ดูเอา
ก็ดูเอาละกัน
ขอไม่พูดเยอะใช่ป่ะแบบเน้นโชว์ฝีมือดีกว่า
เนี่ยตอนเนี้ยสังเกตพี่จะพูดแบบ คอมเมนต์แทบจะไม่อ่านคือแบบเล่นน้อยไอ้พูดน้อยแต่แบบดูยิง
เล่น พูดน้อยพูดน้อย
ยิงเยอะ เวลาวิ่งวิ่งโล่งด้วยนะ เน้นสวนหัว เพราะว่ามันฝึก reflex ดี อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี้ย เห็นปะ หันไปเงี้ยปุ๊บเข้าหัวไปตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ เข้าหัวนะ ไม่เชื่อดู
เข้าหัวด้วย
เออ เนี่ยดู เนี่ย เนี่ยถ้าจะวัดเนี่ย ดูดิ น็อต
เฮ้ย
ดูดิ <laughs> คือแบบ
อ่า
มันมาปุ๊บพี่หันไปสวนพี่หันไปสวนเลยอะ
แม่ง โคตรโหดอ่ะ
กูอย่างชอบเลยว่ะ แม่งเอ้ยทะลึ่งกับกูจริงๆ ระยะไกลอย่ามาห้าว เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า แม่งเอ้ย reflex เกินไป
อืม
เห็นอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหันยิงหันยิงเลยอะ
จะบอกนะตัวท้ายแม่งเป็นบัตรอันนี้
เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย แม่งเอ้ย
อ๋อได้ที่เอาใหญ่
เฮ้ย โอ้โห ยิงถัง airdrop เล่น เชือกล่มแทบขาด ดีนะเป็นสลิง ไม่งั้นเชือกขาดไปแล้ว
เก็บ airdrop ดีกว่า
เองต้องเก็บเกาะสามกับหมวกสามนะ
คิวละเกมเนี้ย
เพราะว่าเองโดนยิงเยอะ เองโดนยิงปุ๊บ เองแตกไว
อื
เองต้องใช้เกาะ
ม
เอาไงดีนะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ย ของธิดาไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยกินไก่เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ปืนลั่น
อ๋อ
มึงกินไก่แบกธานอสเหรอวะ มึงคิวเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยสิบสอง
โอ้โห
เฮีย
คิวฟีดบักไปสามตัวนะ ทุกคน เหลือสิบสองนะ
<laughs>
เหลือสิบสอง
ก็ยังเยอะอยู่ดีว่ะมันเหลือเชื่อว่ะ
อุ้ย ไอ้น็อตเองยิงไปสิบเลยเหรอวะ ยิงตอนไหนวะ
รหัสนะดู damage นะครับรหัสนะ
เฮ้ย